ครับสวัสดีครับสวัสดีท่านแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับกระผมนาย
ครับสำหรับรายนามผู้เล่นทีมกอเกมฟาร์มครับหมายเลข1ประกอบไปด้วย หมายเลข1นายวีรยุทธ์วเศษ หมายเลข4นายวิทยาสุขรัตน์ หมายเลข3นายจักริดแสงโตผู้เล่นสำรองหมายเลข2นายธีรชัยวังขอนศักดิ์หมายเลข5นายวัชรินทร์เคธานันท์ผู้จัดการทีมนายสุวินบุตรสาธรรมผู้ฝึกสอนสิบเอกสิริพงษ์พิษชวนชม รายนามผู้เล่นของทีมมิตรภาพประกอบไปด้วยหมายเลข2นายนครินทร์ทบวงศ์หมายเลข3สุภสิทธิ์สินเทา หมายเลข1นายประเสริฐศักดิ์มณีวงศ์ ผู้จัดการทีมนาย เสวิทย์ทัพมณีวงศ์ สำหรับผู้ตัดสินนะครับ กรรมการประจำสนามนะครับนายสุรศักดิ์สุนาวงศ์ ผู้ตัดสินนายอำนาจเทพจอหอผู้ช่วยผู้ตัดสินนายอนันต์ชัยชนะ ผู้ตัดสินลำดับเส้นจ่าสิบเอกวโรธรจรช่วยและนายจักรพันธ์มาลาศรี ในกีฬาทั้งสองทีมสัมผัสมือครับ
การประกวด cover dance ครับซึ่งวันนี้นะครับมีด้วยกัน5ทีม
วันนี้ก็ ดุเดือดแน่นอนนะครับ
ทีมสเตล่าครับทีมเดชนีทีมเรยองบีและก็ทีมเดอะพาวเวอร์ครับ ซึ่งต้องขออนุญาต
น้องๆพร้อมหรือยัง
ครับมาต่อกันอีกหนึ่งคู่นะครับ ระหว่างทีมมิตรภาพเจอกับทีมกอเก๋ฟาร์มนะครับ เสื้อ ก็จะสีเหมือนกันนะสีเหลืองนะครับ
ครับทีมตะกร้อชายนะครับ ในเซตที่1ทีม มิตรภาพส่งลงสนามครับ
ฝั่งใกล้กล้องน่าจะเป็นทีมกอเก๋ฟาร์มนะครับฝั่งไกลกล้องก็จะเป็นทีมมิตรภาพ
สองทีมพร้อมเริ่ม0-0
แล้วครับ0-0
ซึ่งกรรมการตัดสินวันนี้ครับ ขอเสียงปรบมือให้กับคุณกิ่งทองเชื้อทองครับข้าราชการบำนาญครับ
กอเกฟาร์มได้แต้ม
แต้มแรกก็เป็นของกอ เกฟาร์มครับ1-0
1-0
และขอเสียงปรบมือให้กับคุณทัศนีพรงามพร
ตัวเสิร์ฟก็จะเป็นจักริดแสงโต
บ้านไผ่ครับ
หมายเลข3
มิตรภาพได้แต้ม
เสิร์ฟลูกนี้ออกครับเป็นแต้มของมิตรภาพ
ผู้ในการเสียเวลาครับ
ส่งมา
1 เท่า
ขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆนะครับมีแม็กซิมัมเลย
ได้แต้ม
มณีวงศ์ น่าจะเสิร์ฟออก
ขออนุญาตกับมิกนะฮะเดี๋ยวน้องเขาจะส่งสัญญาณโอเค
2-1
2-1ครับ
น้องๆนะครับ
หยอดดี
กอเกฟาร์มได้แต้ม
กอเกฟาร์มได้แต้ม1-3
1-3
ยกขึ้นยาวหยอดลูกนี้
กอเกฟาร์มได้แต้ม
ดูสีกางเกงเขานี่ สีแดงด้วยนะตัวทำเบอร์1กอเกฟาร์มครับคุณวีรยุทธ์
4-1
เศษ
และหลังจากการประกวด ของแดงนะจะมีการ
เสิร์ฟลูกนี้
กอเกฟาร์มได้แต้ม
สาวสวย มาให้ท่านดูนะน้องตอนนี้ น้องๆน่าจะพร้อมแล้วนะ
1-5
สกอร์1-5ครับมิตรภาพเสิร์ฟมากอเกฟาร์มเปิดได้ยกจ่ายมาฝั่งนี้ลูกนี้โอ้โห
ครับผมขอเสียง
กอเกฟาร์มได้แต้ม
ร้อยครับเป็นแต้มของกอเกฟาร์ม
6-1
6-1มิตรภาพเปิดเข่ายกขึ้นยังไงจ้าลูกนี้โอ้ยได้ไม่ได้อะ รับไปทางเป็นแต้มของมิตรภาพ เนี่ยถ้าดูจากตัวผู้เล่นแล้วนี่ ทีมนี้ก็น่าจะเป็นทีมที่น่ากลัวเหมือนกันนะกอเกฟาร์มครับหลังจากดูทีมที่ผ่านมา โอ้แล้วจ่ายมาจังหวะลื่นฟาลูกนี้โอ้แล้วติดบล็อกครับเป็นแต้มของมิตรภาพ ตัวทำนะ จำไม่ผิดนี่วีรยุทธ์เงาะเศษ เคยเล่นสมัยตะกร้อลีก
6-3
ให้กับสโมสรขอนแก่นอู้นานมากนะ เอาละตั้งขึ้น ลูกนี้ต้องแก้มาก่อนและแก้ไม่ดีครับเป็นแต้มของกอเกฟาร์ม แหมดึกๆนี่คึกคักแน่นอน พี่โปก็มาในช่วงน่าจะดึกกว่านี้นะ 4 ทุ่ม อ้าวเกี่ยวดีครับ ตั้งมายังไงจ๊ะ
มิตรภาพได้แต้ม
นี้ไม่ข้ามครับเป็นแต้มของมิตรภาพ ก็ถือว่ายังนำอยู่ครับกอเกฟาร์ม7-4
7-4
ตัวชงก็วิทยาสุดรักนะ ยกชงให้กับจักริดเสิร์ฟไปลูกนี้ แล้วหล่นมาจ่ายมาให้กับวีรยุทธ์โอ้เรียบร้อยเรไรครับ
กอเกฟาร์มได้แต้ม
สกอร์หนีเป็น8-4มิตรภาพเสิร์ฟ
4-8
4-8นะ ลูกนี้จะเสิร์ฟตัด
กอเกฟาร์มได้แต้ม
แต่ไม่ข้ามนะจ๊ะ กอเกฟาร์มได้แต้ม
9-4
9-4เราอยู่ในช่วงการแข่งขันของ
โอ้ ยลูกเสิร์ฟกอเกฟาร์ม
ลีโอคัพสปอร์ตเฟสนะครับ
กอเกฟาร์มได้แต้ม
เอาเลย ท่านผู้ใหญ่เป็นไงบ้างครับท่านผู้ใหญ่เจอหลังเท้า
เป็นกีฬานำร่องนะฮะของกีฬาท้องถิ่นในปีนี้นะครับ
นี่ครับ
เราอยู่ที่อำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่น
สดสดสดที่
สนามก็อยู่ข้างปั๊มปตท.
เก๋าแต่สดได้ไหมนี่
สายกลาง
เอ้ ย
ดี
ฝานลงหลังี
ก็จะม ในสนามก็จะมีการแข่งขันกีฬาตะกร้อแล้วก็จะมีเทศกาลอาหาร
ไม่ธรรมดาครับท่านผู้ใหญ่ นี่ครับวัน อาทิตย์ที่
ก็
19เนี่ยท่านก็จะจัดมาอีกหนึ่งทัวร์นาเมนต์ครับ
30 กว่าร้านค้านะ ที่มาออกร้านค้าชั้นนำในจังหวัดขอนแก่น
15
เอามาดูครับ
แล้วทางด้านเวทีก็จะมีการ
นำไปค่อนข้างห่างครับโอ้ย
ประกวดนะฮะ
ดี โอเคฟาร์มได้
เสิร์ฟไป
ไฮ
แต้ม
ลูกนี้
ไลท์อยู่ที่ประกวดสาวลีโอนะแล้วก็จะมีศิลปิน เพื่อชีวิตก็อย่างพี่ปูพงศิษฐ์วันนี้
มองตามแทบไม่ทันครับเร็วมาก
5-11
นี่มาดูลูกฝานกันก่อนนี่เนี่ยโอ้โห
สกอร์ 5-11นะ
เอาจานบิ๊ก จานวิทยาก็หลุดเหมือนกันครับ
มิตรภาพได้แต้ม
โอ้เหลี่ยมลายไม่ธรรมดาครับ
11-6
11-6ก็ยังนำอยู่ครับกอเกฟาร์ม
11-6 ครับ โอ้หาทัดยอดเอาแล้วครับเป็นโอกาสของเจ้ากล้องลูกนี้
ยก ฟาดดีฮะ
ไม่เหลือครับ
มิตรภาพได้แต้ม
ขอให้ชงขึ้นมาเถอะครับ
แต้ม
เตะได้เหมือนกัน
7-11
เสิร์ฟ
โอเคฟาร์มได้แต้ม
ลูกนี้ก็น่าจะโยนไม่ได้นะครับ
12-7
มาดูฝั่งกอเกฟาร์มบ้างครับเป็นการรวมตัวกันของบ้านไผ่แล้วก็มัน
เสิร์ฟดีฮะ
เกฟาร์มได้
จา
จักริดแสงโตนะ
แต้ม
นี่ครับ
ตัวเสิร์ฟ หมายเลข3
ท่านวิรัตที่ลงมาครับท่านวิรัต โอ้ยตัวสำรองไปไหนนี่อะไรซื้อสำรองเลย
แต่ยิ่งดึกน่าจะยิ่งมันอยู่นะตะกร้อนะ
7-13
7-13ครับ
อีกแต้มเดียวขึ้นแท่นแล้ว
ฝานไปอีกแล้วลงหลังครับ
กอเกฟาร์ม
ครับมาดูครับฉายาปูเป้หัวสักโอ้
โอ้แล้วจ่ายมาลูกนี้หยอด ทำได้ดีฮะ
ย
โอเคฟาร์มได้แต้ม
ขึ้นแท่นแล้วครับอีกแต้มเดียวครับจะปิดเซตที่ 1 ของทีมกอเกฟาร์ม
นักตะกร้อท่าสวยงามครับไม่เหมือนใครในโลกนี้ครับมีคนเดียวเท่านั้นแหละครับที่ขึ้นท่านี้ ยังหาในอินเทอร์เน็ตไม่เจอครับใครขึ้นท่าแบบครูเบลเนี่ยยังหาไม่เจอ
แต้มเดียวเกม 14-7
นี่ก็มี
14-7
กองเชียร์มาเชียร์ด้วยโอ้ยเดี๋ยวลูกนี้ยังงัดขึ้นมาได้
กอเกฟาร์มได้แต้ม15 เกม
ไม่ได้
เส้นหลังครับ
ขอเสียงปรบมือ
ก็ในเซตแรกครับเป็นฝั่งของก.เกฟาร์มเอาชนะ 15-7 นะ
จบไปเซตที่1ครับก.เกฟาร์ม นำไปก่อน1-0 เซต
ผลการแข่งขันในเซตที่1ครับทีมก.เกฟาร์มชนะ มิตรภาพด้วยคะแนน15-7นักกีฬาพักครับ
แล้วก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่ได้ สนับสนุนให้เกิดลีโอคัพสปอร์ตเฟสขึ้นมานะครับ ว่าจะเป็นบริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัดนะครับ แล้วก็บริษัทมาราธอน แล้วก็ FBT และที่ขาดไม่ได้ครับ เทศบาลเมืองบ้านไผ่นะครับนำโดยท่าน นายกเทศมนตรี นายสลันกสิกิจวรกุลพร้อมคณะผู้บริหาร แล้วก็ ผู้หลักผู้ใหญ่ในพื้นที่ครับไม่ว่าจะเป็นท่านสอ.องอาจฉัตรชัยพลรัตน์ ท่านสจ.จิตรายุทธนะครับ ท่านนายอำเภอบ้านไผ่นายกอำเภอพิชัยวันตานะครับ ผู้ที่คอยสนับสนุนนะครับอำนวยความสะดวก
เวลาครับ
กิจกรรมในงานนี้ให้เกิดขึ้น
ในเซตที่2ทีมก.เกฟาร์มส่งลงสนามครับ
อย่างยิ่งใหญ่นะครับก็ถือว่าเป็นความโชคดีของอำเภอบ้านไผ่ของเรานะครับ ก็มารับชมกันต่อครับ ในฝั่งตะกร้อระหว่าง
สองเกมพร้อมเริ่ม 0-0
ก.เกฟาร์ม
มาลุ้นในเซตที่2
ก.เกฟาร์มเป็นฝ่ายส่งลูกบอลดูครับยังงัดขึ้นมาได้อ้าว แก้ข้ามไปมาไม่ใหญ่
ก.เกฟาร์มได้แต้ม
ไล่ตาตัวมันสูง
หม่งไม่ถึงเนี่ย กระบอกเลขหนึ่งของมิตรภาพ
0-1
ไปแล้วผู้ใหญ่ นี่ตัดยอดโอ้ยงัดขึ้นมาสวยครับจานิดโอ้โห ไกลไปได้กระเตเลยอ้าวยกขึ้นมา ลุยแล้วบัดเนี่ย
ก.เกฟาร์มได้แต้ม
นี่นะครับ เด็กมาแน่งมากครับตั้งไฟแล้ว
ประเสริฐศักดิ์นะมณีวงศ์ หมายเลขหนึ่งนะ
2-0
วันนี้ก็ถือว่าอากาศเป็นใจครับ
เปิดลูกเท้าไม่โดนลูก
ก.เกฟาร์มโอ้
แล้วจี้มาที่หมายเลขหนึ่งนะ
ก.เกฟาร์มได้แต้ม
เสิร์ฟ เร็วจนมองไม่ทันนะครับ
0-3
0-3
นี่ เปิดมา ดูครูเบลหัวสัตว์โอ้ยลูกนี้ ตีลังกาทวนแข่งกันเลยครับ
กอเกฟาร์มได้แต้ม
โต้ มีคนถ่ายคลิปให้ในหลายทางแล้วด้วยในครูเบล ยอดวิวใน TikTok รวมกับ
4-0
Facebook คลิปเรียวนะครับรวมกันนี่ เป็นเกือบ10 ล้านนะครับ
เอาลง
ก็
มิตรภาพได้แต้ม
สร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำให้กับคุณครูเบลครับผ่อนรถหมดไป1 คันแต่งเมียได้1 คนนะครับสำหรับคลิปเรียว
1-4
ยอดซ้ายหรือเปล่าโอ้โห
กอเกฟาร์มได้แต้ม
นำมาทันเลยบอก เดี๋ยวแล้วก็ออกลวดไล่เรื่อยๆครับผู้เบลนี่ เราเห็นเราเรียนทามาหลายครับวิทยายุทธเรา
5-1
5-1ครับ กอเกฟาร์มเสิร์ฟ หยอดลูกนี้
ขึ้นมาได้
งัดขึ้นมา ลูกนี้อ้าวยังเก็บมาได้ครับกอเกฟาร์ม โอ้ลูกนี้ครูดิวฟาด
นี่แน่
ม้วนตีลังกาเนี่ย
หันกีฬา
ฟาร์มได้แต้ม
ไง
สวยงามเลยทีเดียวครับ สำหรับทีมต่อไปนะครับ ทีมต่อไปก็เตรียมตัวเลยนะครับ
1-6
ช่างโน่พบดาบรีบ้านไผ่นะครับ แล้วก็ต่อด้วย
โอ้ลูกนี้หยอดสวยฮะ
ชมรมตะกร้อ
กอเกฟาร์มได้แต้ม
เมืองพลเอและชมรมตะกร้ออำเภอชนบทบี ส่งรายชื่ออีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับ
7-1
เมืองพลเอกับชนบทบีรบกวนส่งรายชื่ออีกหนึ่งรอบนะครับ
7-1 โอ้แล้วเสิร์ฟ ดีครับ
โอเคฟาร์มได้แต้ม
ตอนนี้สกอร์หนีห่างไปแล้ว ดูแล้วทีมนี้น่าจะทีมเต็งหรือเปล่านะกอเกฟาร์มเนี่ย
1-8
สกอร์1-8เอาว่าจ่ายมาให้คุกบิวลูกนี้โอ้โห ท่านี้เหมือน
โอเคฟาร์มได้แต้ม
คุณนะเหมือนเจ้า100ท่าเลยนะธินกร
9-1
สกอร์9-1ครับ โอ้ฝั่งเวทีก็สุขสนาน ก็คือเหมือนกันเสียงเพลง ยกขึ้นมา ครูบิวลูกนี้โอ้เรียบร้อยเลยครับ
กอเกฟาร์มได้แต้ม
เกมรับฝั่งของมิตรภาพ
หนึ่ง
ล็อกไม่ได้เลยฮะ
ทีมเมืองพลเอครับรบกวน
ลูกนี้จะล็อกได้หรือไม่ครับโอ้โห
ครั้งนะครับ
เรียบร้อยครับ
เกฟาร์มได้แต้ม
ตอนนี้แต้มไหลเป็นน้ำเลยครับของก.เกฟาร์ม 11-1
11-1
ในการแข่งขันใน ครั้งนี้นะครับก็มีหมด 20 ทีมนะแบ่งเป็น 4 สายสายละ 5 ทีม แข่งกันแบบพบกันหมดก็น่าจะเป็น กติกาแพ้ 2 ครั้งตกรอบ ในทีมนะ ยกขึ้นมา
น้องๆอาจจะมา
จังหวะผู้เล่นของมิตรภาพนี่
การจะเป็น นัก cover ที่ดีนะ
ยก
ก่อนนะ
12
เรานะ
2
ยาดมนะ ทุกทีมนะครับก็
ก.เกฟาร์มได้แต้ม
มีไหลเลย มิตรภาพยังอยู่ที่ 1 แต้มนะ
พ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอบ้านไผ่ทุกท่านได้รับชมกันนะว่า
ดูแล้วกระดูกคนละเบอร์
โรงเรียนในเขตพื้นที่อำเภอบ้านไผ่หรืออำเภอ
ดูฮะลีลา ปิวลูกนี้เอายังเกี่ยวได้ครับลูกนี้โอ้โหแต่จังหวะ 2จับไม่อยู่ครับเป็นแต้มของมิตรภาพ
ขอนแก่นนะฮะน้องๆพร้อมยังครับ พร้อมไหม
ก็วันนี้เป็นรอบแรกนะก็ วันพรุ่งนี้ก็น่าจะ
13
ค่อนข้างจะเบียดแต้มกันฮะ
ทุกท่านนะสามารถไปรับชมนะเชียร์ฟุตบอลได้ตั้งแต่เวลา9:30
กะจะหยอดไม่ถึงครับ เป็นแต้มของมิตรภาพ
พิธีกรไทยทำยาวๆได้ไหมมันจะ
4-13
สกอร์อยู่ที่ 4-13
สู่เป็นพระผู้ใหญ่เนาะ
จ่ายมาลูกนี้
ปีครับ
ลูกนี้
นักเตะสูงสุดของไทยครับ
เตะหลุดหลังเยอะครับ
ชุดบาสไปเลย
บิวและวีรยุทธ์ยกเศษนะตัวทำหมายเลข 1
ฟุตบอลของเราเริ่มตั้งแต่
13-5
น้องๆนะเดี๋ยวสักครู่ผมพูด
3-5ครับ
ยังได้อยู่นะมิตรภาพ
เตะแล้วก็เลย
เตะมือให้หน่อยครับ
เตะไปเรื่อยๆ กาจะฟาดเลยลูกไม่โดนอ่ะเท้าไม่โดนลูกอ่ะ
เลือดเลย
มันพูดไปนิดนึงฮะ ตัวทำนะ
แต้มเกม
คุณนักรินทร์เลยเนี่ย
5-14
เอาพอไปนั่นละ เอาดูครับ
บล็อกให้ได้ครับบล็อกให้ได้บล็อกให้อยู่
ก.เกฟาร์มได้แต้ม 15 เกมลายเส้นหลังครับ
บล็อกไม่อยู่ครับ เดี๋ยวที่ 2ก็เป็นฝั่งของ
กองผู้จัดการทีมผู้ฝึกสอนผู้เล่นสำรองครับออกไปเรียบร้อยครับ
ก. เกฟาร์มเอาชนะไป 15-5 ครับสรุปครับก.
เลือกจะ ฝังครับเน้นๆครับ
เกฟาร์ม ก็เอาชนะ
ผลการแข่งขันในเซตที่2 ครับทีม
มิตรภาพไป 2-0 เซตครับ
ก.เกฟาร์มชนะมิตรภาพด้วยคะแนน 15-5 คือผลการแข่งขันก.เกฟาร์มชนะ 2-0 เซตนักกีฬาสัมผัสมือครับ
ก็วันนี้ยังเหลืออีก7คู่นะฮะ วันนี้ก็ขอจบไลฟ์สดไปเท่านี้ก่อนนะเดี๋ยว
คู่ต่อไปครับเตรียมนะครับ
กลับมาพบกันใหม่ นะ
จากเอบ้านไผ่แล้วก็ ช่างโน่ครับเป็นตัวที่ปล่อยตัวแล้วครับ
วันนี้ต้องขอสวัสดีครับ